ค่ะ ต้มหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องว่าสิซุปหน่อไม้ส้มสู่พี่น้องกินค่ำนี้ ขี้บักพริกค่ะ จี้บักพริกกับหอมหัวแดง กระเทียมลงไปค่ะพี่น้องโยนลงไปโลด ขี้คร้านเสียบ จี้บักพริกหอมหัวแดงค่ะพี่น้องต้มหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ส้มสู่พี่น้องกิน ก็กินนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวจี่ก่อนให้มันสุกก่อน ไฟแรงโพดบ่นี่ แม่เลาเติมถ่านว่าหั้นไฟมันแรงโพดค่ะพี่น้อง ว่าหั้นพอดีอยู่ ไฟมันแรงหลายเอาขึ้นมาไว้เทิงเทิงค่ะพี่น้องบ่ไหวแล้ว ย้ายหม้องก่อน โอ้ยมันคือดำแท้น้อนี่ ค่ะหน่อไม้ส้มก็สุกแล้วค่ะ เอาพริกลงไปเลยค่ะบัดนี้ หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมที่เราจี้ว่าหั้นล่ะค่ะ ลงไปตำเลย แกะอันเปลือกที่มันไหม้ไหม้ดำดำออกก่อนเด้อค่ะ ค่อยตำ ตำเลยค่ะพี่น้อง ตำแรงบ่ได้ค่ะพี่น้องครกมันน้อยค่ะ โค้งออกเบิด มาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยมากินซุปหน่อไม้ส้มนำกันบัดนี้ แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ผงชูรสค่ะพี่น้อง ผักชีต้นหอมค่ะ ตำเลยค่ะบัดนี้ ค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะ แล้วล่ะค่ะ แล้วล่ะค่ะซุปหน่อไม้ส้ม พี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะ กับข้าวเรา มีไก่ทอดปิ้งตับปิ้งหมูค่ะ ต้มไข่ค่ะ ซุปบะเขือค่ะพี่น้อง แล้วก็ของหวานค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ แซ่บบ่พ่อ
ครับ แซ่บแซ่บ
มาเด้อค่ะพ่อเรากินข้าวเอิ้นกินข้าวนำ
อืม
มาเด้อพ่อเราเอิ้นกินข้าวนำมาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะแซ่บๆค่ะ